ໂອ້ ໄມ້ມານາງ.
ເອີ
ໄມ້ໄຫຼມາ.
ຫ່ຽວໆ.
ຕາຂີ້ຢ້ານເດ້ແມ່ນະ. ນ້ຳໄຫຼ
ຕົກນີ້ບໍ່ມີຄຳວ່າເຫຼືອ.
ແມ່ບໍ່ກ້າໄປຫັ້ນກໍ.
ວ້າ ສັ່ນເລີຍ ຫົວສັ່ນເລີຍ.
ແມ່ນຫຍັງຫົວສັ່ນ?
ຍັບນີ້ມາເວີ.
ວ້າ ນ້ຳຂຶ້ນໄດ້ຂຶ້ນນະບໍ່ ເຫັນບໍ່ແຈ້ງ ເห็ນແຕ່ຂວດ.
ໄປ ນ້
ຳຊານຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ.
ມັນເວີຢູ່.
ຄວາມແຮງທີ່ສຸດເລີຍແຫຼະຄ່ະ. ຊ້ຳວ່າຊິສູ້ນ້ຳນີ້ບໍ່ໄດ້ແຫຼະ.
ລອຍຂ້າມບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້.
ຄັນລອຍຂ້າມຕົກພຸ້ນນະ ປຸກໆນະ. ອັນນີ້ໄກ່ລາດແມ່ ຊື້ໄກ່ໄປຕົ້ມຖ້າໝູມາຫາ. ເອົາຕົວນີ້ແມ່.
ຄືວ່າບໍ່ງາມ.
ມັນເພິ່ນປອກບໍ່ງາມປານໃດເນາະ.
ໂລເທົ່າໃດໄກ່ອັນນີ້?
ໂລ 40.
ອັນນີ້ນະ?
ໄກ່ລາດຫວາ?
ໄກ່ຊອດ ໄກ່ລາດແມ່ນຕົວນີ້.
ຕົວນີ້ໄກ່ຊອດແມ່ນະ.
ເອີ ໄກ່ຊອດ.
ອັນນີ້ໄກ່ລາດບໍ່?
ເລືອດນະ.
ໂລເທົ່າໃດໄກ່ລາດ?
ໄປຊອກເບິ່ງນະ ມັນບໍ່ງາມ.
ຕະຫຼາດຍາມເຊົ້າ ແຕ່ວ່າເຮົາມາເອົາສວຍໆແລ້ວ 7 ໂມງປາຍ. ຕະຫຼາດວາຍໝົດແລ້ວແມ່. ຕົວນີ້ຫວາ?
ຄືວ່າງາມ.
ຮະ? ໄກ່ອັນນີ້ນະ? ເອີ ໄກ່ລາດ. ຕົວນີ້ດີກວ່າບໍ່ແມ່? ເອົາຕົວເດີ ເອົາຕົວເຫຼືອງໆນີ້ດີກວ່າ.
ຕົວນີ້ຫວາ?
ເອີ ຊື້ໄກ່ເອົາຕົວນີ້. ເອີ ເອົາຕົວນີ້ໃຫ້ຕົວໜຶ່ງ ເອົາຕົວນີ້ໃຫ້ຕົວໜຶ່ງ. ໂລປາຍປະມານນີ້ນະ.
ໂລປາຍຕົວນີ້ຫວາ?
ເອີ ເອົາຕົວນີ້ເບິ່ງດູ.
โล โลกับ2 ขีดว่าโลขีดเดียว
โลสองเนาะ
โอ้
60,000
Con nó là giá lọ.
ข้าวเปียกบักงาม
เออ
เตรียมมันใหม่
ตอนนั้นไปเอา พอได้60
เออ 60,000 60,000ประมาณ 200เพราะไก่อยู่เฮือนนั้นมันตายห้า
กินมั่วอ่ะ
มันเหลือสองสามตัวแล้วเอาไว้เฮ็ดแม่แล้วอันนี้ก็เลยต้องมาซื้อกินเนาะ ได้เงินดอลลาร์
เจ๊
60ไป อันอีกเฮา
นางลูกเอาหอมนี่แต่ว่าไปเฮ็ดเสื้อจุดเสื้อแก้ว
อืม
หอมปลอมเนาะ
อืม เอาหอมปลอมเด้
อันนี้เท่าไหร่
มัดหนึ่ง2,000
เบาไล่ เอา
ป้าป่าไอซีนหมูป่าแม่ เอาขี้ลาม
ลูกไปได้กินอะไรเนาะ
อืมปิ้งแซ่บกว่า
กินมากินดีมีสั่ง
อืม
แล้วก็ไล่เอ้ย <coughs> ไล่กระปุ้นทอเด้อ
ปลาขี้ลามเท่าเดี๋ยวนี้
โลเท่าไหร่นี่นะปลานี่นะ
โล20,000มัน เละอะไรไหม
ไข่เด้เนาะ
เออไป เอาตัวนี้ดิ
มันมีไข่ของมันบ่ฮู้ว่ามันเละ
อันนี้ก็แซ่บ
ตัวเดิมนี่ล่ะ
ปลานิลนะนี่
เอาจากตัวลูกเอาห้าตัวเนาะ
เออ
ตัวนี้เนาะ
เออ ไป ยังกินเบี้ยตำเจียว
นี่
มีแต่ปลามื้อนี้
เอาสั่งให้ได้เอาเท่านี้
สี่ขีด
8,000
8,000แม่น แม่จ่ายเงินดอลลาร์
14นี่เป็นเท่าเดียว
บ่ฮู้
1,000
สอง สาม สี่ ห้า หก
6 7,000
เจ็ดอีกพันหนึ่ง ไป
มาซื้อปลา
ข้าวปุ้นมาซื้อปลา ข้าวปุ้นอยู่บนมืด เปลี่ยนแล้วแม่กับปุ้น บนมืดไปจะมาลองข้าว
อ้าพวกเขาได้ปลาลายเนี่ยว่ะ
มีปลาคิง
อืม
นี่เขาไปอย่างเนาะ
ขี้ลาม
ไก่เนาะ
อันเดียวก็
ก็ยังแต่
คิง ยังดอกคิง
อันนี้มันดอกขิงเลยเนาะ
เออแซ่บก็กินกับเอกับปุ่น
บ่มีแนวตับเนาะ
อืม
โอ้มะเขือนี่ซื้อมาเป็นเปรี้ยวส้มเลยนะ
เอาไหม กล่องนึงเท่าไหร่
กล่องเท่าไหร่อันนี้น่ะ เอากล่องนึง
เอากล่องนึงแพงเนาะ
เอาตัวนั้น
นี่ไหม นี่ดอกเพชรเอาได้อีกบัดนี้
ไปเลาะไป
น่าจะมีอัน มากอันนั้นเนาะ
ซื้อมาก
เออ นี่หมกบวบ ขี้ลาย ไป มื้อนี้ข้าเจ้า
มักสู่นะ
บ่อยากกินมักสู ตลาดวาย เออ ซื้อพักไว้ตอนนี้มันบ่แซ่บ อะไรเงี้ย
อันนี้ก็แซ่บเนาะ นี่ไง
ตลาดวายหมดละมาตลาดช่วยโพด นี่
เราไม่มีดอกกิ่งลายหลายหลายเนาะ
เออฮอดยามมันแล้วเนาะ
หอมเฮีย
นอเฮีย
หอมเฮียนี่บ่ต้องอันนั้นเป้เอา ทำกิน เรียนนิดนี่มันปิดห้านี่
เออโอเค เมื่อบอกบ่เนี่ย
เออเมื่อบ่
นี่ทุกคนไปตลาดมาแล้วซื้อปลานี่มาแล้วทุกคนซื้อปลาอันนี้เขาจะเอิ้นปลาคีรามส่วน ไก่นั้นเอาไว้ต้มมื้อแรงเนาะเอาไว้ต้มสู่บัดหมู่มาแล้วสิอันเอาให้หมู่กินมื้อแรงเนาะ นี่ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวปิ้งปลาก่อนเนาะ เย้ โอ้โห แต่แซ่บ นี่ทุกคน ปิ้งปลา ขณะที่เฮารอท่าปิ้งปลา ก็สิมาตำแจ่วเนาะ เอวเป็นหมากเผ็ดที่เฮาจี่ แล้วก็จะใส่ผงชูรส ก็สิใส่เกลือเนาะ แล้วก็สิใส่ โอ้ย เนี่ย หอมป้อมเนาะ ใส่มันทั้งรากทั้งโคนแบบนี้เลยแหละ ตำเนาะบัดนี้ เบิ่งดูสิแซ่บบ่ ตำแจ่วหอมป้อมเนาะ ใส่กระเทียมดิบหัวหนึ่ง กีบหนึ่ง หัวหนึ่งนั่นเลย นี่เนาะ ตำไป แล้วก็ใบ แล้ววะเนาะ ไว้หน่อยนึงเนาะ กันมันแบบจาง บัดนี้เราก็สิมาตักใส่ถ้วยเนาะ นี่ แค่นี้นะ ไม่มีอะไรมาก น้ำพริก นี่เนาะ สุกกันเนาะทุกคน ป้า ปิ้งปลา กินข้าวเช้า นี่ แซ่บๆ ไปกินข้าวนำกันเด้อวันนี้
กินข้าวเด้อ
อุ๊บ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  ยับไปจ้า
ตลาดมาให้ขนมหาแล้ว อันธรรมดามันปลาไข่มันก็ต้องท้องเละ สิไปเอาตัวท้องบ่เละมันก็บ่มีไข่
ย่านผิดฟัง ฮะ
แซ่บเนาะ
ฮ้อน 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 มันเป็นตลาดสวยอ่ะ
จักโมงอะมาไป
10 โมงอะ
กินข้าวเจมจิ วางไว้ดิ
กุ้งแม่
ข้าว
แม่ให้ซื้อกุ้งนี่เป็นไอ
เออ จ่าย กินแต่กุ้งนี่เป็นไอ
ไอละบ่ ไอกุ้งนี่เด้
ขนมมาใหม่เด้อ
บ่กินบ่สีส้ม
ได้เพิ่นลิ้นไพ่เพิ่นย่านได้เด้อ
บ่อยากกิน บ่อยากกินแล้ว อยากกิน
สีส้มก็แซ่บเหมือนกัน มีในอีก พอเพิ่นสิได้กินเนี่ย เพิ่นสิลิ้นไพ่ใหญ่เลย
ทุกคน อยู่บ้านน้องอู้น่ะ เวลามีงานศพ หรือว่างานคนเกิดลูกน่ะ เขาเอิ้นเฮือนกำเนาะ อยู่บ้านน้องอู้น่ะ ถ้าคนเกิดลูกเขาเอิ้นเฮือนกำ แล้วสิมีคนไปลิ้นไพ่ทุกคน
ไปงาน
ไปงาน มีคนไปลิ้นไพ่เห็นบ่ เด็กน้อยเขาเจ้าไป เขาเจ้าไปลิ้นไพ่อะ
ขนมมันที่ซื้อมาเมื่อเช้าไอ้ซี่ เมื่อแลงมานี่ก็เริ่มสิหมดละ
ไปลิ้นไพ่กินขนมเด็กน้อยอะ คันผู้ใหญ่ลิ้นไพ่เอาเงิน
ว่าปลามันจะแม่นว่าไข่ได้ไข่ว่า น้ำขึ้นแล้วมัน น้ำขึ้นหลายๆ ซะแล้วมันเข้าไปนำห้วยนำคอนนั่นนะ เข้าเลยไปเอาหั่นแหละ คืออีนางกิ๊กเอ็ดคลิปมันน่ะ
กลางได้นะปลาเนาะ
กลางได้ แต่ว่ามันก็มีม่องดอก ม่องมี ม่องบ่มี
แล้ววันนี้เขาเจ้ามาซื้อขนมไปลิ้นไพ่แล้วแม่จัน ห้าแม่จันก็เลยได้ขายดีช่วงนั้น เขาเจ้านั่งกำ นั่งไฟหั่นน่ะ อยู่อันบ้านน้องอู้หั่น ยังนั่งไฟอยู่ได้ทุกคน ยังนั่งไฟอยู่ หรือว่าอยู่เวียงจันทน์น่ะ น้องอู้เคยอันไปเฮียนอยู่เวียงจันทน์ แต่ว่ามีแบบ มีญาติพี่น้องที่แบบเพิ่นนั่นน่ะ เขาเจ้าก็นั่งไฟคือกัน แต่ว่าอยู่เวียงหั่น นั่งไฟหั่นสิได้จ้างอัน แบบคนที่เอาไฟเข้าอัน เอาไฟแบบว่าอันนั่งกำอันเดียวนะ ใส่กองเตียงเด้อ เขาอะจ้างคนมาเอาเข้า แต่ว่าอยู่บ้านน้องอู้นี่บ่ได้จ้างกัน
ครอบครัวช่วยเยอะ แซ่บไข่ปลา
เขาเจ้าอัน นั่งกำเป็น 10 ปลายมื้อพุ้น
เพิ่นสินั่งยัง 11 คืน เพิ่นเกิดมื้อวันที่ 10
ครับ หมู่น้องอู่มันน่าจะประมาณแลงๆ พุ้นแหละมาฮอด เพราะว่าเราไปล่องแจ้ง เราไปไซสมบูรณ์แล้ว เราสิกลับไปล่องแจ้ง แล้วหลังจากนั้นเราจะค่อยสิลงมาล่องซาน แล้วมานอนเฮือนน้องอ้อ แล้วตื่นเช้ามาแล้วจั่งค่อยแบบ น้องอู่จั่งสิพาเราไปเลาะหั้นนะ ไปถ่ายคลิปเนาะ
หมู่ลูกก็เฮ็ดคลิปบ่
เฮ็ดเพจแด่ เอาเฮ็ดเพจแด่ มาคนเดียวเลยทุกคน บางคนน่ะ แม่นแฟนก็บอกโลด <laughs> สิบอกได้แหละเนี่ย บ่แม่นเนาะ
บ่เคยเห็นอีกมั้ง แต่ว่าฮู้เดียวอยู่นำมัน
แต่ว่าถ้าอีแม่ฮู้นี่ เฮามีหมู่หลายเนาะ หมู่แบบหมู่ผู้ชายเนาะ
หมู่หลาย ผู้หญิงผู้ชายก็เป็นหมู่กันได้
แต่ว่าเขาเจ้าก็มักมาแวะหาอันนั้นอันนี้อยู่ แต่ว่าคือว่าแหละ เขาบ่ได้ถ่ายคลิปหั้นนะ
อันหมู่แม่ตอนนั้นแม่เป็นเด็กน้อยแม่ก็มีหมู่หลายผู้ชาย
เรามาเราก็สิมาพักเฮือนน้องอู่เนาะ ให้อีแม่ไปปูบ่อนให้ ปูบ่อนเทิงเฮือนให้นอน
เฮือนไฟ ดอกไฟเทิงเฮือนบ่แจ้ง ตอนพวกไอ้นี่กับอันไอ้ต้นนานมาแม่สิจ้างช่างไฟมาเฮ็ด จ้างช่างไฟมาแปลงไฟเฮือนให้
ก้างหลายแท้ปลาเนี่ย ทุกคนกินข้าวแล้วอะเนาะ ฝนก็เริ่มตกออกมา ลงมาอีกละ จักสิไปเฮ็ดคลิปอันใดบ่ฮู้เลย ฝนก็ตกตลอด ไปบ่ได้ ไปเก็บหอยก็เก็บบ่ได้อะได้ เพราะว่าอัน มันเก็บหอยอยู่กลางนา เขาเจ้าก็ดำนาหมดแล้วเนาะ <laughs> แม่สิลงไปเมี้ยนเฮือนเนาะ ลงไปเมี้ยนเฮือนลุ่ม แล้วอู้ก็สิเฝ้าฮ้าน แล้วก็สิตัดคลิปเฮ็ดอันเดอ ตอบคอมเมนต์หลายๆ อย่างเนาะ แล้วก็ให้แม่หั้นไปเมี้ยนเฮือน อู้ก็สิเฝ้าฮ้าน แล้วก็ตอบคอมเมนต์ เฮ็ดเวียกของอู้เนาะ เซิ่งคลิปวิดีโอนี้อู้ก็จะลาทุกคนไปก่อนนะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องอู้เด้อ ฝากติดตามเบิ่งน้องอู้ได้เด้อ ว่าหมู่น้องอู้มาแล้ว น้องอู้สิพาหมู่น้องอู้ไปหลิ้นไส ไปอีหยังจั่งใดเนาะ กะคลิปนี้กะลาทุกคนไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย